ลูกสาวนอนโอ้ อะไรลูกอะไรลูกฮะเออ ข้างนอกหนาวนอนสบายเลยในบ้านอุ่นฮะ ฮัลโหลลูกชิ้น ลูกชิ้นมามา พอเราพูดกับสัตว์นี่เราต้องมีเสียงสองเนาะ เหมือนพูดกับเด็กอะอ่ะลูกชิ้นจ๋า อ่ะลูกชิ้นอาหาอุ้ยเนาะ ลายเขาสวยนะ ลูกชิ้น อ่ะลูกชิ้น เอาตาปือๆทำตา ฮะ อ่ะลูกเราทำตา กวนมามากวน ขา อะไรอะลูก ฮะ มาม่าจะกวนลูกชิ้นอ่ามานอนมานอนมานอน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 